Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ว่าในเรื่องของความรักนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 5 เหรียญ นะคะ 4 ไม้ โอ้มีไพ่แห่งการลักลอบด้วยนะ 7 ไม้ แล้วก็มี Third Party แล้วก็มี Hierophant เข้ามานะคะ บางคนมีการไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้เจอกับรักแท้ ขอให้ความรักครั้งนี้มีความมั่นคง นะคะ บางคนก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะงั้นนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่5เหรียญนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีพิจิกเองนะ รู้สึกว่า ตัวเองถูกทอดทิ้งยังไงก็ไม่รู้นะคะ จากความรักครั้งนี้นะคะ ไพ่มันอาจจะสามารถสลับกันได้ในเรื่องราวของตัวชาวราศีพิจิกเอง หรือตัวคนรักของชาวราศีพิจิกเองนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ในที่นี้ที่รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งนะ ถูกไม่ถูกเอาใจใส่นะคะ อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลง หรือว่าเป็นเพราะระยะทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดความรู้สึกน้อยใจทำให้รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งยังไงก็ไม่รู้นะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่สี่ไม้นะคะ มันแสดงถึงว่าชาวราศีพิจิกจะมีความมั่นคงในชีวิต นะคะ มั่นคงในชีวิตหรือมีสิ่งที่จะเป็น มีงานมงคลที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีพิจิกเองในเดือนตุลาคมนี้นะคะ บางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะสละโสดในเดือนตุลาคมนี้ด้วยซ้ำไปนะ เพราะมันเป็นไพ่ที่แสดงว่ามันจะเป็นการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตคือการมีครอบครัวนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7ดาบนะ เป็นไพ่แห่งการลักลอบนะคะ รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ จะมีการลักลอบคบหาดูใจหรือมันเป็นลักซ้อนนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นคนที่คุยอยู่กับคนหลายคนมากในช่วงนี้นะ คุยอาจจะไม่ค่อยจริงจังไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนชอบคุยประมาณนี้นะคะ จากที่ดูจากในไพ่นะ รู้สึกว่าคุณคุยอยู่ประมาณ 5-6 คนนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเองนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคนรักของชาวราศีพิจิกเองก็ได้นะคะ มันไพ่สาระสามารถสลับกันได้ในเรื่องราวนะคะ และไพ่ใบนี้นะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีคนที่ปองร้ายที่จะขโมยผลงานของคุณเอาไปเป็นผลงานของตัวเองได้นะคะ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของลัก ขโมยเข้ามาด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะขโมยขึ้นบ้านหรือว่าวิ่งราวทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการคบซ้อนนะคะเพราะว่า ไม่ใครคนใดคนหนึ่งนะ คุยอยู่กับคนหลายคนมากนะคะในช่วงนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Third Party นะคะมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพิจิกนะจะมีคนเก่าๆ กลับเข้ามาในชีวิตนะคะมีเกณฑ์ว่าแฟนเก่าหรือคนเก่าๆนะคะที่เคยห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกนะคะ มันจะเป็นการกลับเข้ามาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่ากลับเข้ามา ว่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะจากที่ดูในไพ่นะมันไม่มีไพ่แบบมาขอโอกาสนะคะอาจจะกลับมาเพื่อที่จะมาพูดคุยกัน เฉยๆว่าคุณสบายดีไหมหรือว่ายังไงอย่างนี้นะคะเป็นการพูดคุยกันจากที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะคะกับคนเก่าๆแฟนเก่าๆเพื่อนเก่าๆนะคะมีเกณฑ์จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ The Hierophant นะคะรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับความรักบางคนอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำไปนะคะขอให้ได้พบกับรักแท้นะคะขอให้ความรักครั้งนี้มั่นคง นะคะประมาณนั้นนะคะแต่ตัวชาวราศีพิจิกเองนะคะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่แล้วในช่วง นี้นะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของ ในการดำรงชีวิตของคุณนะคะ คุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง นะคะจึงทำให้คุณ ในเรื่องของความรักของคุณก็ยังไปได้อยู่นะ ต่อมานะคะเราขอขยายไพ่ความรักนะคะ ขอขยายไพ่5เหรียญก่อนก็แล้วกันนะคะ5เหรียญเนาะ โอ้โห ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะจะมีการเดินหันหลังให้กับความรักครั้งนี้ นะ รู้สึกเขา จะอดทนกับความรักครั้งนี้มา ประมาณหนึ่งนะคะเขาเดินหันหลังให้กับสิ่งที่เขารักได้นั้นหมายความว่าเขาต้องมีความอดทนมามากพอแล้วนะคะ ในเมื่อคนคนหนึ่งไม่เห็นคุณค่าของอีกคนคนหนึ่งจะอยู่ต่อไปมันก็ไร้ค่าใช่ไหมคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามจะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไพ่ใบต่อมานะคะขอขยายไพ่ สี่ไม้นะคะได้ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor นะเป็นไพ่ประจำราศีเมษด้วยนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพิจิกนะ จะมีการแบบเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษ นะคะ หรือชาวราศีเมษนี่มีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ของคุณนะทำให้เกิดเป็นความรักที่มันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะคือผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะแบบเห็นดีเห็นงามด้วยกับความรักครั้งนี้นะคะ คือมันเป็นความมั่นคงอีกระดับหนึ่งของความรักของชาวราศีพิจิกบางท่านนะมีเกณฑ์ที่จะสละโสดในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ เพราะมันขึ้นไพ่สี่ไม้เนาะมันเป็นความมั่นคงในชีวิตอีกระดับหนึ่งเนาะ ต่อมานะคะขอขยายไพ่7ดาบเนาะ รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนะที่คุยอยู่นี่นะ หรือว่าแอบลักลอบคุยกับ อีกคนหนึ่งนะคะ คุณจะคุยอยู่กับคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตนะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ว่าคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการแต่งงานแล้วเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีพันธะแล้วหรือยังนะคะถ้าเขายังมีครอบครัวแล้วก็ขอให้หลีกทางซะนะคะเพราะว่ามันไม่เป็นการดีนะคะที่จะไปคบกับคนมีครอบครัวนะคะแต่ สำหรับบางคนนะมีเกณฑ์ที่จะเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการแต่งงานมามากกว่านะคะ ต่อมานะคะเราขอขยายไพ่ Third Party หรือว่า3เหรียญ นะคะ3ถ้วยนะคะ ได้ไพ่2ไม้นะมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพิจิกนะ มันมีความรักแบบ จากที่เห็นนะมันเป็น3คนในเวลาเดียวกันในตอนนี้นะมันเป็นรักสามเศร้าด้วยซ้ำไป แต่คนใดคนหนึ่งในที่นี้นะเป็นคนที่ ระยะทาง เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะอีกคนหนึ่งนะส่วนอีกคนหนึ่งคุณสามารถไปมาหาสู่ได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่คบหาดูใจกับคนที่แบบ สองคนในเวลาเดียวกันนะคะคืออีกคนหนึ่งคือคนที่อยู่ไกลอ่ะนะคะ นานๆกว่าจะได้เจอกันนะคะอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณสามารถไปหาได้ไป ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันได้นะคะมันความรักมันเป็นประมาณนั้นนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะ แต่คุณก็ยังมีการเฝ้ารอคนคนนั้นนะคนที่อยู่ทางไกลนะรู้สึกว่ามีความผูกพันกับคนที่อยู่ทางไกลอยู่พอสมควรนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ The Hierophant นะคะขยายไพ่ ได้โอ้โห7เหรียญนะคะแสดงถึงว่าชาวราศีพิจิกนะ ก็ยังมีการประเมินสถานการณ์นะคะ หรือเป็นการคิดทบทวนนะคะในสิ่งที่มันเคยผ่านมาแล้วหรือในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีการคิดว่าความรักในครั้งนี้มันจะเป็นยังไงบ้างไปในทิศทางไหนอะไรประมาณนี้นะคะ คุณเป็นคนที่รอบคอบนะก่อนจะรักใครคุณก็พยายามที่จะเป็นคนที่รักยากนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ถ้ารักแล้วก็จะรักจริง นะคุณจึงเป็นคนที่พยายามจะรอบคอบพยายามที่จะประเมินสถานการณ์ก่อนว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเคเราขอสรุปไพ่ความรักนะคะให้กับชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ ชาวราศีพิจิกรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ในเรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้นะมันแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีพิจิกนะ จะมีเรื่องให้เบื่อหน่ายนะคะมีเรื่องที่แบบ ไม่อยากรับรู้อะไรอ่ะเหมือนไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะคะจากที่แบบเคยใช้ชีวิตแบบนี้ก็อยากใช้แบบนี้ไปตลอดไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความรักก็เหมือนกันนะคะก็จะพยายามประคับประคองมากกว่าที่จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะว่าคุณไม่ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักบ่อยๆนะคะ เบื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักบ่อยๆแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ดาบนะมันแสดงถึงว่าชาวราศีพิจิกมีเรื่องอึดอัดใจนะเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ไม่สามารถ เปิดเผยได้ไม่สามารถบอกใครได้นะคะในความจริงในใจของคุณนะคะ ว่าตอนนี้คุณคิดยังไงบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ชาวราศีพิจิกเองรู้สึกว่าคิดหนักอยู่พอสมควรนะคะเหมือนเดิมถูกจองจำยังไงก็ไม่รู้นะคะกับความรักครั้งนี้นะคะจึงปิดหูปิดตา ปิด รัดแขนรัดขาตัวเองนะคะเพื่อที่จะ ไม่ได้รับรู้อะไรนะแต่ยังมีความรู้สึกอึดอัดใจข้างในอยากจะระบายออกมานะคะบางคนนะ รักเขาชอบเขานะแต่เป็นคนปากแข็งนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปนะคะทำให้ คุณได้ไพ่ใบนี้5ถ้วยนะมันแสดงให้เห็นว่าคุณได้เสียสิ่งที่ดีที่สุด ไปนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะจะรู้สึกว่าตัวเองสูญเสีย สิ่งที่มีค่าในชีวิตไปสิ่งที่สำคัญไปนะคะ คนเราจะเห็นค่าในสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อเราเสียสิ่งนั้นไป คำนี้ประโยคนี้เป็นเรื่องที่จริงแท้แน่นอนนะคะเพราะว่า ในเมื่อเรามีอยู่นะคะคนเราก็จะไม่ พยายามที่จะรักษาไม่พยายามที่จะดูแลนะคะแต่เมื่อมันเสียไปแล้วถึงนึกขึ้นมาได้เนาะอารมณ์ประมาณนั้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงของความรักด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะคะในเรื่องความรักเรื่องทั่วๆไปด้วยเนาะ เพราะว่าราหูมันก็ย้ายเข้าชาวราศีพิจิกแล้วเนาะ ก็ไพ่ไหนนะคะเป็นการเตือนสติของคุณนะคะขอให้คุณเอาไปพิจารณานะคะเรื่องไหนไม่ดีหรือยังไงนะคะก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ